นางเอกหมอลำชื่อดังยูกิเพ็ญผกาประกาศลาออกจากวงการสำหรับนางเอกหมอลำชื่อดังยูกิเพ็ญผกาซึ่งเป็นนางเอกสาวลูกครึ่งญี่ปุ่นได้ออกมาประกาศลาออกจากวงหมอลำเสียงวิหก ของหัวหน้าหนุ่มนกพงศกรหลังอยู่มานาน 4 ปี โดยเจ้าตัวได้โพสต์ขอบคุณบอสทั้ง 3 ที่ให้โอกาส และขอบคุณบรรดาแฟนคลับ แต่ตนไม่ได้สามารถทำงานบนความอึดอัดใจบางอย่างได้ และปัญหาหลายๆอย่างที่ต้องเจอไปต่อไม่ได้ พร้อมทั้งระบายความรู้สึกส่วนตัว แล้วตนก็เชื่อว่าทุกคนล้วนมีเหตุผลเป็นของตัวเอง หลังจากวันนี้ก็เหลือแต่ความทรงจำ งานนี้เหล่าบรรดาแฟนคลับในวงการหมอลำและแฟนๆ ต่างเข้ามาให้กำลังใจกันล้นหลาม ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ